สวัสดีค่ะลำยองมาแล้ว แล้วก็เป็นครัวคุณภีมนะคะ วันนี้เน้นอะไรที่เป็นแบบ healthy healthy แล้วก็มันๆแบบอากาศข้างนอกก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เราก็ยังแบบว่าต้องการอะไรที่แบบว่าตอนนี้กำลังต้มน้ำซุปอยู่นะคะ เสร็จดิฉันจะมาทำต้มจับฉ่ายนะคะ ก็จะมีผักต่างๆ นานาเห็นไหมเนี่ย เยอะไหม แล้วก็ตอฮอแล้วก็แครอทนะฮะ ตอนนี้เรากำลังต้มซุปกระดูกอยู่นะคะ น้ำกระดูกอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าเราทำอะไร จะเอาพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ มาโขลกนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะคะสามชั้นเก๋ๆเหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวคงหั่นอีกสักนิดนึง นี่ก็เป็นที่โขลกได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยแล้วก็รากผักชีที่โขลกนะคะลงไปผัดเลยนะคะ ถ้าใครใส่เห็ดหอมก็ผัดลงไปนะคะ นี่ค่ะผัดให้มันหอมๆนะคะ เบาไฟนิดนึง อือหือ อุ้ยหอมมากเลยค่ะ หอมสุดๆ หอมแต่หอมว่าเจ้า หอมเป็นไหมนะ แล้วพี่พิมพ์จะเอาหมูนะคะ มาผัดด้วยนะคะ แต่บางคนเขาจะไม่ผัดนะคะ เขาจะใส่ลงไปต้มนะคะ พี่พิมพ์จะทำอย่างนี้นะคะ ฉันชอบให้หมูฉันแบบว่า มีความอันนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะล้างมือกำหนึ่ง แล้วล้างมือกำหนึ่งนะปัดไทยปัดเมียนไปแล้วกูนี่ค่ะ แล้วบางคนก็บอก request ให้พูดภาษาเหนือ บางคนก็บอกบอกเข้าใจเจ้าไม่รู้เรื่องเอาผสมกันไปแล้วกันเนาะ ค่ะ จะซดมันแบบว่าให้เจิมเจิมจะกินให้แบบว่า เห็นไหมได้เห็นไหมเนี่ยนะฮะ โอเคค่ะ เราก็ไม่ต้องเอามันสุกมากนะคะ ต่อไปก็เป็นการผัดผักต่างๆนะคะ อือฮะ ให้มันสลบนะคะ เดี๋ยวเราก็ผัดไปทีละนิดนึงแล้วก็เราก็ไปใส่เอานะคะ ที่จริงอันนี้ไม่ต้องผัดก็ได้ค่ะเอาใส่ลงหม้อไปเลยนะคะ อือฮึ อุ้ยหอมมากเลยค่ะ ช่วงที่เรารอนะคะ เราก็ต้มผัดแก้มทอดนะคะ หอมอร่อยนะคะ เราเพิ่งซื้อนี่มานะคะ non stop video สุดฤทธิ์ค่ะ ฉันก็เปิดรูใหญ่ไม่แพ้สามีเหมือนกันค่ะ ก็ต้องระวังนะคะ ตอนนี้เป็นการปรุงนะคะ ปรุงรสชาติที่เชิงเมืองหน่อยนะคะ น้ำตาลปงน้ำตาลปี๊บใครจะใส่ก็ใส่นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเปิดขวดเสียเวลาต่อไปนะคะ น้ำมันหอย สูตรใครก็สูตรมันที่เจ้าช่วยกลุยทอด ต่อไปมันจะมีหวานนิดนึงนะคะขอสองช้อนค่ะวันนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ ให้มันจะสลบนะคะแครอทดิฉันไม่ค่ะดิฉันจะใส่ในนี้เลยนะคะแครอท บางคนเขาก็ไม่ใส่หรอกนะคะแต่พี่พิมมีผักในตู้เย็นค่ะเอามาใส่หมด นี่ค่ะ ขนมคะน้านะคะผักเยอะไหมเยอะนี่จ้ะเดี๋ยวมันจะยุบเข้าใจไหมคะ โอเค แน่นปลอไหม แน่นปลอกระดูกหมูในนั้นอีกโอ้โห น้ำในผักมันก็จะออกมาเองนะคะไม่ต้องไปเติมน้ำนะคะ หม้อจะพอไหมฉันต้องได้เปลี่ยนหม้อแน่ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันเปลี่ยนหม้อค่ะนี่ค่ะเห็นไหม แน่นเลยเห็นไหม หอมมากค่ะโอเคค่ะให้ดูนะเดี๋ยวเจอกัน จ้าต่อไปนะจ้าเราก็ ทำการตักนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะได้นี่เราต้องเปลี่ยนหม้อแล้วนะคะ กินสามบ้านแปดบ้านค่ะ กระดูกหมูเราไม่เอาออกนะคะเพราะเราจะแทะค่ะ ไม่งั้นก็ให้มันหลุดออกจากเนื้อเลยค่ะเจชอบ อืมอืม โอ้ย นี่ค่ะพี่ลุงค่ะต้องใช้ บางคนเขาอาจจะไม่ผัดก็ได้นะคะมันจะคงมีวิธีแบบใส่แล้วก็ปรุงในหม้อไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหกลิ่นพริกไทยกลิ่นรากผักชีเพราะรากผักชีใช้แบบเห็นไหมล่ะ ต้นบักเอกอะค่ะโอ้โหนี่ โอ้โหดูสิคะ เราก็ต้องใช้น้ำตรงนี้นะคะล้างมันลงด้วยนะคะเออมันกระเด็น โอเคค่ะเจอกัน นี่ค่ะ มันต้องชิมด้วยนะคะ แครอทหายไปไหนกระดูกหมูอะ แล้วก็เดี๋ยวเต้าหู้นะคะค่อยใส่ทีหลังแป๊บนึง ไม่ใส่ไม่รอแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อือ ซื้อมาใหม่ อันนี้อีกสักนิดหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลค่ะสองช้อนคงเอาไม่อยู่ค่ะ เพราะนางจืดมากนะคะ เชื่อมค่ะ สี่ช้อนเล็กๆนะคะดูช้อนค่ะ ช้อนกระติดลิตนะ โอเคค่ะจบ เจอกัน ใส่เกลือด้วยกรุบกริบนะคะ เบาไฟนิดนึงตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ โอเคจ้ะ นี่ค่ะ ซี่โครงซี่โครงนะคะดูสินี่ ตอนนี้กำลังหวานเลยค่ะ ชิมนิดหนึ่ง อุ้ยเลิศน่ะ โอเคโลเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ปิดนะคะอย่างนี้ไว้โอเคค่ะ ได้รับพัสดุอีกแล้วนะคะจากพี่เล็กอีสานนะคะ เล็กอีสานกันเองนะคะเล็กแล้วก็อีสานกันเองนะคะลอง search ดูนะคะแถมไปมาแถมนี้วนัสนันน้ำพริกน้ำแกงข้าวซอยเออจ้าเรามาทำข้าวซอยกันนะคะขอบคุณเจ้าพี่เล็ก ฉันสั่งอะไรคะทุกคนคงจะเดาออก หอยดองค่ะถึงแล้วเจ้า เล็กอีสานกันเอง search ใน Facebook ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่เล็กเขาจะเข้ามาคอมเมนต์เองนะคะใต้คลิปนี้นะคะเข้าไปตามดูใน Facebook ได้นะคะโอเคค่ะ ค่ะเมนูต่อไปก็จะเป็นลาบนะคะลาบส้มนะเจ้ากับเหมือนเดิมเนาะสามี request กินลาบส้มกับ นี่จับชายนะเจ้า ปักอ่าน Go get him! Go get him! Go! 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 พ่อมันกลับมาค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะมาเลยจ้ะ พริกลาบพริกหยางเขาก็เอาหมูลงไปคั่วติดเอ้ย อ่าต่ออันนะ เขากับนี่เจ้า พัดน้ำมันเนาะแต่แต่เขาต้องเอา ตีแต่เขาก็ต้องเอาไอ้อย่างก็เอาหมูไปขยำกับพริกลาบก่อนนะเจ้า แต่เขาก็ต้องเขาขี้คาน อือหือ นี่เจ้าก็ใส่ลงไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ จำไทยกันเอาเอง นี่ใส่ อือหือ ค่ะแล้วก็ทำการผัดไปค่ะเดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะ แล้วก็คั่วมันไปนะเจ้าหั่นก็ นี่ โอเค เอาค่ะ ใส่กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว เพื่อความหอม น้ำปั่นนี้เพื่อความอร่อย โอเคค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ พูดพร่ำทำเพลงเทลงไปเลยค่ะ ปิดไฟ หยุดกล้องอ้าวนี่ลาบส้มปิดอินเจ้าลาบหมูลาบส้มเนาะก็อุ้ยคนนึงโกยเนาะนี่ค่ะจับฉ่ายดิฉันสีอาจจะซีดนิดนึงนะคะแต่ก็รสชาติกลมกล่อมค่ะต้องรอค้างคืนเนาะแล้วก็น้ำพริกนะจ๊ะแล้วก็นี่จ้ะปลาร้าทอดของน้องนูนขอบคุณมากค่ะ ค่ะมาเลยจ้าโซยก่อนเลยนะคะวันนี้จะไม่ชิมนานเพราะวิดีโอเยอะมาก โอ้ยเลิศค่ะรอให้มันเข้าอีก ไปลาบค่ะ อืม ปลาร้าทอดปลาร้าทอด อือหือ หอมมาก อือหืออร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ มีไข่ต้มด้วย กินกับน้ำพริกแมงดาอืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะโอเคค่ะ love you ค่ะ